ไหม ได้ไหมน่ะ
พอดี
พอดีกับหีฉันเลยใช่ไหม เออ มันเป็นสีจุ่มกุมสนิพ่อบ้าน
แต่หาม่วน เหมือนเก่าแม่
เก่งไม่มีไงอ่ะ แม่สิเป็นลมเลยนี่ อีหลีเก่ง เก่ง คนเขาว่า ร้านค้าเขาบ่มีคน แต่ว่าร้านเราน่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันได้ขายตลอดเนาะ
ก็ขายดี
ขายดีมาก แต่ประเดี๋ยวคนก็เป็นห่วงอยู่เนาะ ใส่แมสสิ น้ำลายหกสิ ไม่ได้นะคะ ฉันตอบค่ะ จะว่าเขาบล็อก จะว่าเขาบล็อกข้อความฉัน เอาเก่ง แม่ด่าเขาจนเขาบล็อกข้อความเด้ มันใช้ข้อความไม่ได้
อ๋อ ไม่ส่งไปอีกไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าเขาบล็อกไง
ไม่ใช่ อันเอียงเกาะ ระบบเขาบล็อกแม่เอง เขาว่าแม่ด่าคนไง เนี่ยเขาเรียกว่าตำรวจปกป้องคนร้ายอ่ะ ก็แบบเดียวนี้แหละ เขาเป็นคนร้ายมา แต่เวลาถูกจับแล้ว ญาติเขาไปรุมสกรัมไม่ได้ไง ก็เหมือนตำรวจปกป้องคนร้าย อันนี้เขาด่าเรามาไง เขาเป็นโจรไง แต่เราเป็นคนดีไง เราจะตอบกลับไม่ได้เพราะเขาบล็อกเราเลยอ่ะ ก็ซ่างกูบ่เงิด มึงสิบล็อกกูจักมื้อก็บล็อกไปโลด มึงสิบล็อกกูจักมื้อก็บล็อกไปโลด ก็เลยวาจั่งซี้ เขาบล็อกข้อความแม่ เพราะแม่ด่ากับอีสันดานแม่ด่าแบบนี้ แม่ด่าจริงๆ นะ เขาบอกว่า แม่ค้าเว้าหลาย อีมยุเรศไง
ไม่อยู่เลย
เออ ชื่อเลย อีทุเรศไง แม่ก็เลยว่าอีทุเรศ แม่วาจั่งซี้ คำว่าทุเรศนี่มันก็เลยเป็นคำที่รุนแรงไง เขาเลยบล็อก เขาเลยบล็อก เขาบล็อกไปโลดค่ะ มันบอกว่า น้ำลายอีหยังน่ะ เส้นผมจะหลุดจะหลุด มันมาซีเรียสมาก ก็บอกว่าดูเราอย่าซีเรียสนะคะ ก็บอกว่าให้ไปดูเชฟในภัตตาคารนะคะ ไปขอดูเขาเลยค่ะ ไปนั่งดูค่ะ
เดี๋ยวต้องเอาไปฟ้อนอย่างดี
ไปฟ้อนอันนี้ตี มันเพิ่นเลิกแล้วมันบ่ เขาบวงสรวงเงินย่าปูผาแดง ย่าปูผาแดง
ตรงไหนอะ
อยู่บ้านก็น้อย เขาทำทุกปีนะเก่ง มันเป็นงานใหญ่สำหรับเขตนี่ไง เขาไปทำบุญที่นั่นหมดเลย แต่ว่าแม่น่ะ อยากไปเฮ็ดบุญ แต่ว่ามันไปไม่ได้ ก็อยู่อย่างเงี้ย
มีรถแห่เหรอ
มีทุก บางวันก็ บางปีก็มีกลองยาวปีเนี้ย บางปีก็มีลำซิ่ง บางปีก็มีลำซิ่ง เตี้ย มันห่อนคักเนาะมันเลยบ่ม่วนเนาะ
บ่แม่น
อ๋ออันที่ไปเสพงานนั่นเหรอ อันที่ไปเสพงานมันบ่ม่วนบ่แม่ อันนี้ตำระเบิดนะคะ ตี ไปเอาสีสัน ถั่วกันถั่วอยู่ในพริก โอ้ยหิวข้าวน่ะ หิวจนสั่นแล้ว บ่ได้กินคือกันก็อยู่สิล่ะ ก็อยู่สิล่ะแม่ก็เบิ่งเอาลูก แม่นเส้นจนอืดเบิดหั่นล่ะ เข้าใจคนที่เข้าใจแม่ค้าน่ะ ก็นั่นไง คนบ่เข้าใจก็มีแต่ว่าคือบ่เฮ็ดจังซี่คือบ่เฮ็ดจังซั่นคือบ่นั่นไปนี่คือบ่นี่ไปนั่นคือบ่หันไปนี่คือบ่นี่ไปนี่ มันก็ไปมาหมดแล้วล่ะอีหยังก็ได้ เห็นว่าเพิ่นเคยเป็นแม่ค้ามาเพิ่นรู้จักว่ามันลำบากแล้วมันก็ไม่มี มันไม่มีเวลาสำหรับตัวเองหรอก คนไหนที่เคยเป็นแม่ค้าเขาสิรู้จักเลย คนไหนที่ไม่เคยเป็นแม่ค้าเนี่ยตีนซีมือใส่ คือบ่เอาอันนี้ไปไว้หั่นคือบ่เอาหันไปไว้นี่แม่นบ่บางทีเฮาล้างไว้เฮาก็ต้องได้ย่างไปเอาแม่นบ่
ส้มตำบนแพมีแค่นี้ 150
คุณแม่อย่ากินจานเด้อค่ะ อะไรนะ ชนะเลิศจ้า คุณแม่มาจากอุตรดิตถ์ คุณแม่แล้วหยิบหอยแมงวันกินบนแล้วเสพหลายแล้วว่า
จะไปเที่ยวกันต่อ
จะไปเที่ยวใส่คุณแม่
แพกิรติ
กิรติมันเป็นอีหยัง
เป็นแพ
แม่บ่รู้
กันช่วงหน้าร้อน
แม่บ่รู้จักอีหยังดอกเก่งแม่ไม่เคยรู้อ่ะ อัน
ไม่ได้ครึ่งแม่หอยเลยส้มตำ
ไม่อร่อยสักอย่าง แต่เขาบริการดีแม่บริการดีคือลาขวดเดียวเขาก็ลงไปให้เรา
หมายความว่าแม่หอยบริการบ่ดีแม่นบ่
แม่บริ
มา
ถ้าจะไปกินข้าวน่ะต้องไปกับตัน
โอ้ย
ถึงอันนี้
ไม่ลืมมาเก่ง
ถ้าไปกินข้าวนะ แล้วก็มีห้องพัก
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เข้ามาแห้งมาสิพัดเขากินอยู่ <laughs> ไม่หิวข้าวนะเก่ง
จะไปเมาด้วย กัน
คนที่คอมเมนต์ว่าแม่ก็ดูสิ ลูกค้าแม่มีแต่คนไฮโซนะ มีแต่คนเลิศๆนะ เอาเก่งเราต้องตอบนะเก่ง เราจะเป็นนางเอกฝ่ายเดียวไม่ได้เราต้องเป็นตัวโกงมั่ง ตำระเบิดชนะเลิศฝั่งมุกด้วยนะคะวันนี้ เห็นไหมมันเลิศนะ วันนี้แม่นุ่งเสื้อแขนกุดค่ะเพราะว่ามันจะสบาย ถ้านุ่งเสื้อแขนยาวมันอบอ้าวแม่
คนค่ะประเดี๋ยวประเทศไทยเป็นยังเป็นสั้น
จ้า
เฮ็ดให้คนตายได้
เอาคนก็ตายหลายอยู่ด้วยล่ะ เอาสั้นเราหิวข้าวแล้วบัดที่นี่สั้น สั้นน่ะ
กันนี้ถนนแลนไปเรื่อยนอนอยู่ถึงเขา
กินแน่ขันต้องกิน
หากินได้เลยลูกค้ากับเขามาเรื่อยๆแม่ ก็แล้วเบิ่งในเปียง ก็คือเจ้าเคยขายของอ่ะแหละมันบ่
เวลามาพร้อมกันเด้อ
แค่จะเอาขึ้นเขา
เท่านี้ใช่ไหมคะ
ตาน้มเย็น
ขนมเส้นก็น้ำยาขนมเส้น ฮะ อ่ะ คนเยอะแยะจ้า ฮะ
ตรงอนามัยตรงไปเรื่อย
บ้านผู้ใดเนาะ
ผู้ใดล่ะ
เอาเข้ามาร้านเราบ่อยนะ
วันน้ำยาก็จะหมดแล้ว
หมดแล้วขายดีมากเลย บ่เบิดดอก มันก็พอดีกับอันนี้เนาะ ต้องทำให้มันพอดีสิคะเพราะมันเลิศนะ น้ำยาขี้ไก่กือนะคะไปเอายุผู้พาแดงค่ะไม่เห็ดค่ะ
มีใคร
เก่งเก่งไม่มา5 วัน คนถามหาเขาหลายเพราะว่าเพจเราเงียบไปหมดเลยนะ แล้วก็ สิบอกให้ว่า เก่งนะเอาร้านอื่นไปลง FC เฮาเฉียด <laughs> เขาไม่อยากให้เอาร้านอื่นไปลงเขาบอกว่าอย่างนี้
เอาเราก็เป็นไปตรงโน้นตรงนี้เราก็ถ่ายลงปกติเนาะ
เท่าไหร่คะ
อันนี้50เป็น180 บาท อันนั้นจะขวดค่ะ
น้ำเปล่าขวดหนึ่ง เฉาก๊วยหนึ่ง
โอ้พอดีกับหีฉันค่ะ พอดีเลยเออหูจักดีดีเลยเบิงเอามาโคบเลยเลิศค่ะ